ที่ Casa Cava เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้ หลักการ Adaptive Reuse เพราะว่าเขาเอาสถานที่โบราณ เอาสถานที่เก่าเนี่ยแทนที่เขาจะทุบทิ้งสร้างใหม่ เขากลับเอาฟังก์ชันใหม่ๆ ที่มีความทันสมัยตอบโจทย์กับสังคมปัจจุบันเนี่ยเข้าไปสวมใส่ในสถาปัตยกรรมแบบโบราณ ซึ่งมันก็สอดคล้องแล้วก็เข้ากับบริบทชุมชนเมือง กับบริบทของสภาพแวดล้อมได้อย่างดี Casa Cava เนี่ยเป็นศูนย์วัฒนธรรมใหม่ที่สร้างอยู่ในเมืองหิน เขาเอาฟังก์ชันใหม่ๆเนี่ยเอาฟังก์ชันสำหรับ ฟังดนตรี ฟังก์ชันสำหรับวัฒนธรรม ฟังก์ชันสำหรับเยาวชนเนี่ยใส่เข้ามาในเมืองหินโบราณ ซึ่งเวลาที่เราเดินเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะเจอความทันสมัย วัสดุทุกอย่างเนี่ยเขาก็จะสร้างจากวัสดุใหม่ๆ อย่างเช่น พื้นกระจก ราวกันตกเหล็ก หรือว่าพวกงานสแตนเลสงานโลหะต่างๆ ก็เข้าไปแล้วก็เรียกว่ามีทั้งความเก่าความใหม่ผสมกัน แต่ความเจ๋งของ Casa Cava อันเนี้ยเขาได้รับการเคลมว่า เป็นสถานที่เป็น auditorium hall ที่เสียงดีที่สุดในโลก แล้วก็มีความเจ๋งตรงที่คนที่เนี่ย เขาบอกว่า Casa Cava เนี่ย เป็นเหมือน Apple Store ที่อยู่ใน cave ก็คือมีความ modern มีความเฉียบคม แต่ว่าอยู่ในถ้ำ ก็นับว่าเป็นการ ใช้หลักการ Adaptive Reuse ได้ดี เพราะว่าการที่เราเอาฟังก์ชันใหม่ๆ ฟังก์ชันที่เข้ากับบริบทชุมชนใหม่ๆ ฟังก์ชันที่ตอบสนองกับการใช้งานแบบทันสมัยเนี่ยเข้าไปอยู่ในสถาปัตยกรรมแบบโบราณเนี่ยมันทำให้ ให้คนรู้สึกว่ามันยังเก็บของเก่าแล้วเราก็ยังตอบรับวิถีชีวิตใหม่ๆอ่ะแล้วก็ที่เนี่ย ออ พอเราเข้าไปแล้วเนี่ยลักษณะมันก็จะเป็นเหมือนถ้ำเนาะพอมันเป็นถ้ำมันมีความโค้ง พื้นที่ก็จะเป็นทรงโค้ง เวลาที่เราไปนั่งฟังดนตรี หรือเวลาที่เราไปนั่งฟังคอนเสิร์ตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเสียงมันก็จะก้องกังวาน ฟังดูแล้วแบบลื่นหูไพเราะมากๆ ถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ยตัว หลังคาตัว ceiling ของพื้นที่เนี่ยเขาจะแกะหินเนี่ยเป็นชั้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 นมันก็เป็นการสร้างอะคูสติกอย่างหนึ่งแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นหิน limestone มันมีความพรุนอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะซับเสียงได้ดี เสียงก็จะไม่สะท้อนไม่ก้อง ไม่ทำให้เรารู้สึก เอ็กโคเจ็บหู คือเสียงมันมันเนียบจริงๆอะเสียงไม่น่าเชื่อเลยว่าเสียงมันเนียบจากวัสดุธรรมชาติที่เราไม่ต้องใช้แบบอะคูสติกในการก่อสร้างเลย